สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ ไฟแดงพี่น้อง รถติดไฟแดงนะคะ มาซื้อกับข้าวตลาดน้อยนะคะ มาซื้อกับข้าววันนี้วันอาทิตย์ ก็จะตลาดน้อย ที่บ้านท่าแดงค่ะ สี่แยกบ้านท่าแดง ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ เห็นแวบๆว่า ซี เจ มอ เขาจะเปิดวันไหนนะ หรือเขาเปิดแล้ว ก็ยังเดี๋ยวดูก่อนค่ะทุกคน นี่โมเมนต์ใกล้สิเปิดแล้วบอกพี่น้อง เขาใกล้จะเปิดแล้วมั้ง เดี๋ยวต้องดูประกาศ เห็นประกาศเขาอยู่ตรงไหนนะ เจ้าหน้าที่เขา สุดเขียวๆเหลืองๆค่ะพี่น้อง ซี เจ มอ มีบาวคาเฟ่ด้วย มีร้านกาแฟบาวคาเฟ่นะคะ เอาเห็นป้ายประกาศตรงตรงแถวโคกสูงมีอยู่ เดี๋ยวอ่านก่อนว่าเขาจะเปิดวันที่เท่าไหร่นะคะ โอ้ย มีห้างน้อยละค่ะ ห้างน้อย ซี เจ มอ นะคะ เป็นครั้งแรกละ ไม่ใช่ไหมสิได้เข้าแล้วบัดนี้นะคะ ไม่เคยไม่เคยเข้าเลย ซี เจ มอ แถวแถวหนองไผ่ก็จะมีอ่าโลตัสนะคะ โลตัสถ้าเป็นทางเพชรบูรณ์นะคะ เพชรบูรณ์ก็จะเป็นเยอะค่ะ เพชรบูรณ์จะมีห้างเยอะบิ๊กเยอะแยะเลยห้างเพชรบูรณ์เกิดเป็นดอกเห็ดเลยนะคะ โอ้ยไฟรถมา เดี๋ยวจะเข้าไปเปิดไฟที่สวนก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดไฟนะคะปิด จะต้องไปรดน้ำเงาะอีกก่อนนะคะ ลอย หมามันว่าเฮ็ดถ้ำพี่น้อง ดู ที่อยู่ กระแปงอยู่นี่ เดี๋ยวเราไปรดต้นเงาะดีกว่า ทุเรียนถอดใจละ ถอดใจแล้ว บักทุเรียน อันนี้กล้วยหินค่ะเนี่ยทุกคน กล้วยหินข่อยกระต้นใหญ่อยู่เด้นี่ หัวปลีควรตัดแล้วค่ะเนี่ย ไม่ได้เอามีดมา หัวปลี นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บมะนาว เก็บมะนาวไปไว้ตำน้ำพริก นี่ค่ะต้นเงาะ เดี๋ยวต้องรดน้ำก่อน โอ้ย จะขยันซะหน่อยดูทุกคน <laughs> จะขยันสักหน่อยกระแปงขาดเลย อุปสรรคการทำงานความขยัน เอาค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนได้มะนาว ไปทานเอาไว้ทำน้ำพริกหนึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนโชคดีมีความสุข บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ